ได้วัดสายตาเขาเป็นไงบ้าง
ค่ะ ก็ดีค่ะเพราะว่าจริงๆตัวเองก็ อยากวัดสายตามานานละ ค่ะอยาก รู้ตัว ค่ะรู้ตัวรู้สภาพดีค่ะว่าสายตาเริ่มเปลี่ยนไป
อืม
แต่ก็ยังแบบไม่ค่อยอยากยอมรับความจริงเท่าไหร่ค่ะ
อืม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 
จนกระทั่งวันนี้ก็มีงานนี้ติดต่อมาแล้วก็ มันเนาะเลี่ยงไม่ได้เนาะก็
เออ
เขาให้ตรวจอะเนาะ <laughs> ก็ต้องตรวจค่ะค่ะ
เออ พอเห็นค่าสายตาแล้วเรายังไงบ้าง
ก็คุณหมอก็น่ารักนะคะคุณหมอก็บอกว่าไม่แย่ถือว่าตามวัย
แม่นี้
เออเออ
ค่ะแต่
ไม้ของแม่
อ้าวยังไม่แย่จ้า
ขอบคุณค่ะ แต่ว่าพูดเบาๆก็เจ็บค่ะ
อ่า เออ
ค่ะตามวัย
เพราะจริงๆปกติเราจะแทบจะไม่เห็นพี่ชมใส่แว่นสายตาเลย
ใช่ใช่ก็จริงๆคือเป็นคนที่ไม่ด้วยค่าสายตาคือไม่เคยสั้นไม่เคยเอียงคือคุณหมอบอกว่าแทบจะไม่มีค่าสายตาเลยค่ะไม่มีสั้นไม่มีเอียงค่ะแต่ว่าตอนนี้มันเริ่มมี
อ่าอ่าอ่า
ยาว
<laughs>
<laughs> เริ่มมียาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ตามอายุอะไรเงี้ยค่ะ
เออ อืมพอมันเริ่มยาวเสร็จเขามีแนะนำไหมครับว่าต้องทำยังไงหรือว่าต้องอะไรยังไง
ก็จริงๆก็คุณหมอก็ไม่ คือแล้วแต่ไม่ได้ถือว่า
ยัง ไง
นิ่ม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 วาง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  เกี่ยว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 มานี่
ฉันจะตั้งกล้อง
ห้ามไม่ได้
เอาตามตามตามที่มึงไม่เข้าใจเลยแต่ตั้งให้ดีๆจ้าไม่เป็นไรจ้าตั้งจ้า
นี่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 มานี่มานี่มานี่นี่มา นี่
เออ
นี่นี่นี่ เอ
เอออย่างเมื่อกี้
อ
ค่ะ
แสดงว่าไม่ค่อยน่าเป็นห่วงมากยังไม่ต้องถึงขั้นที่
ก็ คือด้วยงานเราอะเนาะคือเราไม่ได้ว่าต้องอยู่กับเอกสารมากอะไรมากอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ชมก็อยู่กับจอเยอะใช่
กับแสง
ค่ะก็เขาบอกว่าจริงๆก็ถ้าดูแค่มือถืออะก็คุณหมอบอกว่า ให้เพิ่มไซส์ตัวหนังสือเอา
ของเยอะนี่เยอะ
อุ้ย
อ้อยไปมีเยอะ
ตกใจไหมพอมันแบบสะเทือนใจไปหมด
เรานึกถึงแบบรุ่นพี่เราที่แก่กว่าเราน้อยเราเห็นเขาทำแล้วเรารู้สึกว่าอุ้ยทำแบบนี้แก่จังเลย
เออ
แต่ถึงจุดที่เราต้องทำแล้วอะไรเงี้ยก็เขาบอกว่าถ้าไม่อยากหยิบแว่นขึ้นมาใส่ก็เพิ่มไซส์ตัวหนังสือ
เออ อื ม
อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อาจจะติด
ไม่ได้อันนั้นเผ็ด
ฟิล์มกัน
อ่าอ่าอ่า
ฟิล์มที่แบบว่าคนไม่แล้วก็คนก็จะไม่รู้ว่าเราแบบว่าใช้ตัว
คน ใช่ใช่อ๋อนี่คือวิธีนี้เออ
โอเค คือชมว่าคือ อะไรคะลูก คือเราอะไม่อยากแบบ
อ่า
เราไม่อยากยังไม่อยากเป็นอย่างเงี้ยยังไม่พร้อมยังรับไม่ได้ที่จะแบบ
อ่าอ่าอ่า
อะไรเงี้ย
อ่าแล้วด้วยความที่เราเป็นดาราแล้วแสงจากสปอตไลท์หรือแสงในรายการมันมีผลไหมอ่ะ
เอาจริงๆชมว่า อันนั้นไม่เท่าไหร่แต่ว่าก็ มีบ้างแต่ว่าชมว่าหนักๆเลยชมว่าน่าจะเป็นเหมือนกันกับทุกคนก็คือตอนนี้มันเป็นเรื่องมือถือแหละเพราะว่า
อืมอืมอืม
โฟกัสมันถูก shift มาอยู่ที่จอมากขึ้นอะเนาะเพราะว่ามันก็ต้องทำมาหากินนะเนาะสตังค์เรามันอยู่ตรงเนี้ยมันอยู่บนโซเชียลอะ
อืม อืมอืมอืม อ่า อ่าอ่าแล้ว
ค่ะ
คุณลูกล่ะ
ก็
สายตา 5 ขวบ
มี ใช่เพราะว่าสายตาของเด็ก5 ขวบ
เออ
ก็คือเขาก็จะมีตรวจอย่างที่บอกอะค่ะเหมือนเวลาที่เราตรวจค่าสายตาแล้วเราอ่านตัวเลขอ่านอะไรตัวหนังสืออะไรเงี้ยเป็นบรรทัดบรรทัดใช่ไหมของเด็กเขาก็จะแบบที่เขายังไม่รู้จักตัวเลขยังไม่รู้จักตัวหนังสือเขาก็จะให้ดูเป็นรูปซึ่งรูปมันก็จะมีขนาดเล็กใหญ่อะไรเงี้ยต่างกัน
อืมอืม อืม อืมอืม
แต่ว่าเขาสามารถเห็นอันที่มันเล็กๆที่อยู่ไกลๆได้อะไรเงี้ยค่ะเขาก็บอกว่าอันนี้เป็น ก็เหมือนพัฒนาการเขาโอเค
อืม
อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็คุณหมอเขาก็จะมีตรวจว่ามองตรงไหมตาเขหรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็ปกติ
อันนี้คือถือว่าดี
โอเคค่ะถือว่าดีค่ะ
อืมแล้วไปกี้เป็นยังไงเห็นลูกเราใส่แว่น ดูเป็นสุดคิ้วแบบว่าดูแบบอาใส่หยิบแว่นขึ้นมาเลยค่ะลูก
ดูเป็น
เกลเกลแว่นลูกแว่นแว่นแว่นเราไปไหนแว่น
แว่นน้องไปไหนแล้วอ่ะ
แว่นน้องอ่ะพอดีเป๊ะเลย
แว่นน้องไปไหนพอดีว่าเมื่อกี้คุณ
เฮ้ย
เออ
หมอ
เช็ดก่อนเช็ดก่อน
แว่น
อ่า
อ่ะคุณแม่คุณแม่
อ่า
ยังเป็นแบบยังไม่มีเลนส์เนี่ยก็
ใช่ก็อ่าก็
ยังเป็นแบบ
อ่าน้องน้องขึ้นมาน้อง
น้องแว่นมัวมากเลยอะค่ะมีแต่ ขี้มือน้องเนี่ย ใส่ไหม ใส่ไหมคะ ไว้พร้อมแล้วค่อยใส่
อ่าแสดงว่าก็อยู่ในเกณฑ์ขั้นดีสายตา
อืม ก็ยังดีค่ะค่ะแต่ว่าก็คุณหมอก็เตือนแล้วซึ่งจริงๆชมว่าทุกคนทุกบ้านรู้กันแหละว่าเด็กสมัยเนี้ยก็จะมีเรื่องของจอ
อืม
แสงเพราะว่าอย่างรุ่นเราเราโตมาเต็มที่ก็ทีวีอะเนาะ
เออ
แล้วก็
อุ้ยรุ่นเราด้วย
เต็มที่ก็คือ
รุ่นเรา
ทำไมอ่ะ
อ้า
เออเต็มที่ก็พ่อแม่เลี้ยงมาก็ เช้ามาเสาร์อาทิตย์ก็ดูการ์ตูนตอนเช้าหนังจากวงอะไรก็ว่ากันไป
อ่า อ่า
แล้วก็มีแค่นั้นอะไรเงี้ยก็ไม่ค่อยได้สัมผัส กับจอเท่าไหร่แต่เด็กรุ่นเนี้ยคือเกิดมาก็คือสไลด์แล้วอ่ะ
จริงๆพอลูกสามคนเรามาระวังแค่ไหนกับการจอกับแสงที่ในสายตาของน้อง
อืม ก็จริงๆมันก็เป็นเรื่องที่หลีกเลี่ยงไม่ได้นะคะแล้วก็คือเขาเองก็ต้องเรียนรู้ที่จะอยู่กับมันแล้วก็ใช้มันเพราะว่าคือเขาเป็นคนรุ่นนี้
อืมอืม
ถูกไหมคะมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แต่ว่าชมว่าก็ต้อง มีจำกัด เวลาแล้วก็ส่วนตัวเองชมว่า ถ้าเรามี activity อื่นๆให้เขาทำเยอะๆเช่นว่าเสาร์อาทิตย์พาไปออกกำลังกายไปทำกิจกรรมไปนู่นนี่เดี๋ยวมันก็หมดวันแล้วอ่ะคือแทบจะไม่ต้องพึ่งจอเลยแต่เข้าใจ ว่าคือชมก็ไม่ได้อยากจะ judge ว่าไม่อยาก judge เพราะเราก็เป็นพ่อแม่คนหนึ่งเหมือนกันที่แบบว่าบางทีก็มีความจำเป็นเราก็ต้องแบบอ่ะลูกเอาจอไปก่อนเดี๋ยวแม่ต้องไปทำอย่างนั้นอย่างนี้อะไรเงี้ยแต่ว่า คือถ้าเรามีเวลาให้เขาเยอะๆชวนเขาเล่นนู่นเล่นนี่ชวนอ่านนิทานชวนทำกิจกรรมมันก็จะลด คือถ้ามันมีอะไรที่มันสนุกกว่าจอซึ่งมันมีเยอะแยะแล้วเราให้เวลาเขาอะ เราก็ทำกับเขาไป แต่ว่าเหมือนนั่นแหละคือพ่อแม่ก็ต้องให้เวลาแล้วก็ต้องใส่ใจ
แม่คะถามถึงสามแซ่บเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
อืม
ดาราสาวออกรายการ
ใช่ค่ะ
เป็นแขกรับเชิญที่ไม่ได้เป็นพิธีกรค่ะ
ใคร เป็นแขกรับเชิญสามแซ่บนะ
ชื่อ
ใครคะใคร
ชื่อน้องอะไรคะ
เออ
น้องเกล
เกล
ค่ะ
แขกรับเชิญที่อายุน้อยที่สุดในรายการ
ค่ะ ก็คุยรู้เรื่องบ้างไม่รู้เรื่องบ้างค่ะก็อย่างเงี้ยแหละค่ะตามศัพท์ก็เหมือนเวลาเราคุยกันอย่างเงี้ยแหละค่ะ
จริงๆต้องมีสคริปต์ไหมหรือว่า
เออก็ไม่ได้มากอะไรอะค่ะก็
ไม่ลองเขย่า
อะไรแม่ตอบแทนได้แม่ก็รับไป
อื
ค่ะ
ม
ในฐานะแม่กังวลไหมที่แขกรับเชิญคนนี้มา ฐานะความเป็นแม่เอง
ไม่ได้กังวลอะไรมากคือถ้าเทียบกับอีเวนต์เนี่ยระดับความเครียดต่างกันเยอะมาก
อันไหนเครียดกว่ากันคะแม่
<laughs> เพราะว่ายังไงอันนั้นมันก็เป็นบ้านเราอ่ะเขาก็เกิดในนั้นแล้วมันก็เป็นที่ปิดนะเนาะเออมันก็คือมันคือบ้านเราอ่ะเออมันก็มีเรื่องตัดต่อมีเรื่องอะไรเงี้ยแต่ว่าอีเวนต์มันก็คือสดไงเอออย่างเงี้ยมันก็คือแบบกล้องเกิ้งอะไรเยอะแยะจังหวะนรกสามารถเกิดขึ้นได้
ไม่กระหย่อยเดี๋ยววัวแตก
อ่า
ตลอดเวลา
ใช้เวลาถ่ายทำนานกว่าปกติไหมครับ
ไม่หรอกค่ะก็ปกติ
อืม
สี่เบรกอะแป๊บแป๊บเดียว
ในฐานะพิธีกรเรามีอะไรอยากจะถามแขกรับเชิญคนนี้ในใจไหม
<laughs>
มีความสงสัยไหมพี่ชมด้วยความเราเป็นในฐานะพิธีกรสามแซ่บ
ไม่ได้สงสัยอะค่ะ ก็นั่นแหละค่ะ <laughs> ไม่มีอะไรสงสัยค่ะ
เออ
แม่อย่างตอนที่เล่นเกมแบบเรียกใช้ชื่อเพื่อนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
จำหน้า
อ๋อค่ะ
คือเขาก็เป๊ะ